อ่าวันนี้ครับผมวันนี้เราอยู่ใน Grow a Garden นะครับเอ้ยไม่ใช่ใน Minecraft ใน map เอ้ยต้องบอกว่าเล่น Minecraft ใน Grow a Garden เอ้ยเล่น Grow a Garden ใน Minecraft เออวันนี้เรามาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขายอ่าไอ้นี่กันเลยสับปะรดไปเอาขายไม่ได้แล้ว เรามีสกุลเงินซอมบี้นะครับ สูงสุดตอนนี้ก็เป็น piglin นะ ผมได้เอาเงิน piglin กันอ่าใช้เงินซอมบี้ป่ะโอเคชึบอ่าแลกมา ก็ขายสับปะรดเอาไม่ให้ขายแล้วเหรอ ขายไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้พืชที่ดีที่สุดของเรานะเป็นสับปะรดนะ แต่ว่ามันขายติดต่อกันไม่ได้ด้วยความที่มันเป็น เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวดูกัน เอ้า ต้นไม้มันซื้ออยู่ตรงนู้นนี่หว่าเฮ้ย ตรงนี้มีสปริงเกอร์สักอย่าง Nether sprinkler อ้าวไม่ใช่ Netherite อ่าสามารถทำมะเขือเทศอาหารได้อยู่แล้ว ประมาณนั้น ก็เก็บ bone meal ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ อืม เออโอ้ตรงนี้ตรงนี้เอา piglin นะมาซื้อนี่ต้นสักอย่าง ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร อืม ลองไปปลูกดูก่อนครับ สปริงเกอร์ตรงนี้ก็รดน้ำอยู่เนาะ เอาสปริงเกอร์ไป เฮ้ย คืออะไรอะโบอะไรสักอย่างโอ้ของเต็มอ่ะ ของล้นละ ไม่มีกล่องเลยเหรอ ลองไปขายดูนะโอ้โหรวยเลยเอานี่ทิ้งไป นี่ทิ้งไป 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 รวยนะครับรวย โอเค มันไม่มีกล่องเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมจะแลกตังค์มันพี่ตอนนี้แลกเป็นตังค์ เอ็น พี ซี นะชึบ โอเค ชิคเก้นมาปึ๊บ ใส่เอามาเลยโอเค เราได้ตัง เอ็น พี ซี มาแล้วนะ อืมอันนี้ห้าอัน โอเค ตอนนี้เราเหลือตัง เอ็น พี ซี ยี่สิบ อ่าแลกโกได้นะ เฮ้ย สตีฟไดมอนด์ สกุลตังที่ดีที่สุดตอนนี้ มันโอ้ยไง กีวีนะต้นกีวี อันนี้ต้นกีวีปึ๊บ อันนี้ต้นโทเมโต้อะไรสักอย่าง ทิ้งไปก่อน ดีแล้วเราเปิดสูตรโกงเล่นนะ ก็เลยอาจจะเล่นชิวๆนิดนึงอ่าไม่ต้องสงสัยนะครับไม่ต้องสงสัย ทิ้งของกัน ชึบชึบชึบ แล้วก็กีวีมาขายนะ โอ้รวย ขายไม่ได้เลย โอเคก็แลกตังค์ครับ นี่ แลกตังค์มาเลย โอเค ตังสตีฟอยู่ยี่สิบบาท อ่า อ๋อเล่นจบแล้วนะ กีวีก็คือ สูงสุดแล้วนะ ไม่มีอย่างอื่นละ โอเคครับ ผมลองซื้อพวกนี้ไปดูก่อน ทำอะไรได้ นี่คืออะไร ลองแลกดูกัน อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อันนี้แลกแล้ว โอเค อืม อันนี้ไม่จำเป็นนะ อันนี้ก็ อืมซื้อมา คืออะไรสักอย่าง ไม่รู้นะ ไว้ทำอะไร โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยกระโดดสูงขึ้น อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคเราลองมาฮะ ผมเป็นนก <laughs> นกฮูกเพิ่มเลเวลนะ นี่คืออะไรหมา เฮ้ย วางแล้วได้ตังค์เฉยโอ้กระเป๋าเต็มแล้ว นี่เป็นหนูนะ <laughs> หนูเพิ่มเลเวลอันนี้เป็นเม่น เม่นทำอะไรได้ เฮ้ย เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นเฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตายเฉยเลย เฮ้ย คืออะไร โอ้โหแต่ละอันเอ้าตายเฉย นี่คืออะไร <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราเล่นจบแล้วนะ <laughs> มันมีถึงแค่กีวีเองอะแล้วเราคือซื้อไอ้บนมิวเนี้ยแต่นั่นอะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วคือกดไปทีนี่คือแบบ ดิ โอ้โห มันจะไม่เล่นง่ายได้ไง ดูดิ โอ้โหเดินเข้าไปกระเป๋าเต็มอะ ดีนะมันไม่แหลกนะ หรือเปล่า ไม่มีต้น candy blossom อะไรอย่างงี้เลยเหรอ มีขายหนึ่งกีวีนะ น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เหลือแลกเพชรเอาไปทำอะไรไม่รู้ตัวนี้ทำอะไรได้ โอ้โหนี่ไง มันคือแลกดอกไม้เหรอ ลองแลกมาดูทำอะไรได้ อืม อ๋อคืออะไร นี่ได้เป็นตัง เอ็น พี ซี ฮะ แล้วว่าไดไดมอนด์มันดีกว่าไม่ใช่เหรอ นั่นนั่น โอ้ไอตัวนี้ดีกว่า ฮะ อะไรเนี่ยโอ้มันได้เป็นแร่ได้นะ ไอ้ตัง เอ็น พี ซี นะเดี๋ยวดูก่อน อันไหนขายเป็นตัง เอ็น พี ซี อันนี้ ก็ แลกเป็นทอง ทองสิบอันมาแลกเอเมอรัลด์แล้วเอเมอรัลด์ทำอะไรได้ เออแล้วเอเมอรัลด์ทำอะไรได้ เอเมอรัลด์ทำอะไรได้ แลกเป็นทอง <laughs> ทำอะไรได้ เปิดกาชาเรา ไอ้อะไรอะไรวะ มันออกจากแมปไม่ได้นะ อืมขายอ่ะขายไม่ได้ ทำอะไรได้นะ เดี๋ยวดูก่อน อืม นี่ก็แลกไม่ได้นะ นี่ก็แลกไม่ได้เหมือนกัน เอ๊ะอะไรเนี่ย ลองขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนนะผมยังไม่เคยขึ้นไป กีวีก่อน กระโดดออกไม่ได้ มีบล็อกไหมไม่มี ลอง game mode ได้ไหม game mode ไม่ได้ฮะ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันเดินได้ อ๋อนี่ไง เอ่อตรงนี้เดินได้ อืม โอ้ยเดินได้แค่นี้เอง เฮ้ย โอ้ย อ๋อนี่ไงมีไก่อยู่ ไอสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันทำอะไรได้นะ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปเท่านี้นะมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยเพิ่งเพิ่งเล่นมาไม่กี่นาทีเองเปิดเปิด part จบเลย โอเคเลย ดูดิ เสกเสกเสกปุ๊บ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  นี่คือผมไม่ได้โกงเลยนะ ไม่ได้โกงเลย เนี่ยก็คือไปแลกเอา bone meal ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ดิ นะอันเนี้ย แล้วก็แทบไม่ต้องไอ้นี่นี่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้ แต่ไอ้ bone meal เนี่ยมีประโยชน์จัดเลย ดูดิ สปริงเกอร์ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ดูดูใช้ bone meal อันนี้ปุ๊บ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  โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดูดิ นี่คือมีให้แลกอยู่แล้วนะ ไม่ได้โกงนะไม่ได้โกง โอเค game mode ก็ไม่ได้เนี่ยดูดินะ เดี๋ยวถอด game mode ให้ดูเลย game mode ไม่ได้ game mode หนึ่ง ไม่ได้นะ ก็คือหมดแค่นี้แล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็มีอยู่แค่นี้ ชึบกระโดดขึ้นไปไม่ได้ ต่อบอกก็ไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่าทุบไอ้นี่ได้ เฮ้ย โอ้ยมีบอกแล้วนะ ผมลอง ผมบล็อกไปต่อดิ มันต่อบล็อกได้ปะ เราจะออกไปข้างนอกกันเป็นอิสระ ตรงนี้ก็ทุบได้นี่ใช่ไหม ตรงนี้มีนี่นะไปต่อได้ต่อได้ เฮ้ยออกมาได้แล้วไปดูตรงนู้นเลยครับ อาจจะเป็นเรื่องลี้ลับก็ได้นะเอ้ยแล้วเราจะเข้าไปนะไม่เป็นไรเพราะเรามีต้นไม้ ตรงนู้นคืออะไรเอ่ยเอาไปดูข้างนอกกัน ตรงนี้เป็นลูกพีชเหรอ ไม่รู้อะกินแล้วหลอดอาหารเพิ่มน้อยมาก มันกดซูมไม่ได้ กดละซูมไม่ได้ ตรงนี้คืออะไร เอ๊ะแปลกๆนะคนสร้างแมปเนี้ย เราจะไปดูสิ่งลี้ลับกันนะครับ ว่ามันคืออะไร อ้าว Claim your garden now ฮะ มันคือความผิดพลาดของคนสร้างแมปหรอ อ๋อ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองปลูกดูกัน ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ไปดูนี่กัน โหหลอดอาหารเพิ่มน้อยมาก ชึบ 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 จากแมป Grow a Garden นะ กลายเป็นเรื่องลี้ลับเฉยเลย ไม่รู้ว่าคนสร้างแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ เหมือนจะมีเรื่อยๆนะ โอ้ คิดว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ แต่ถ้าใครอยากให้ทำต่อนะ เดี๋ยวผมจะมาเดินสำรวจให้นะ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ลองขุดข้างล่างดู ก็เจอหินปกติ น่าจะสร้างแบบเอาชีวิตรอดได้เลย ไอ้เหลืองๆตรงนั้นคืออะไร ไม่มีไบโอมอื่นหน่อยเนาะ นี่คืออะไรนะ ไอ้ข้าวโพด นี่ต้นข้าวโพดนะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่าแค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ในนี้ ซึ่งเราเดินมาไกลสวนมากแล้ว แน่นอนว่าผมจะไม่กลับไปนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ให้อันนี้นะครับ ก็น่าจะจบ episode แล้วนะ โอเค